สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ วันนี้คือวันอาทิตย์ 2 ทุ่มเราจะมาเจอกัน และที่สำคัญแขกพิเศษวันนี้เนี่ยเป็นแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนนะครับ คุณไทกรพลสุวรรณนะครับ ขอต้อนรับพี่ไทกรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นว่าวันนี้เนี่ยพี่จะคุยเรื่องที่แบบว่า Exclusive มากๆ เรื่องเกี่ยวกับสัญญาณในการเปลี่ยนตัวท่านนายกรัฐมนตรี เรื่องมันเป็นยังไงอะครับ
คือในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้น ที่จะเริ่มการอภิปรายกันวันที่ 24 นะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีกรณีที่เกิด ความ ไม่ลงรอยกันระหว่าง ภูมิใจไทยกับเพื่อไทย แล้วก็มีการ
ครับ
ขัดแย้งกันตั้งแต่มีการสั่งให้ไปตรวจสอบที่ดินของคุณอนุทิน หรือ
อือฮึ
การ ที่พรรคแกนนำ รัฐบาลเนี่ยเอาเอกสาร เรื่องที่ดินเขากระโดงเนี่ยไปมอบให้กับฝ่ายค้านแล้วก็เอาเอกสารเกี่ยวกับ ที่ดินสนามกอล์ฟของคุณอนุทินเนี่ยไปมอบให้กับฝ่ายค้าน เพื่อให้พรรคฝ่ายค้านอภิปรายเรื่องนี้
อู้
แต่นี้เมื่อเรื่องมันออกมา โดยที่พรรคฝ่ายค้านเขาไม่ยื่นอภิปรายพรรคภูมิใจไทยแต่พุ่งเป้าไปที่ พรรคเพื่อไทยอย่างเดียว เราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ น่าจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมากกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตัวนายกรัฐมนตรีเพียงอย่างเดียว
อืม
เราก็จับสัญญาณดูว่าระหว่างภูมิใจไทย ระหว่างเพื่อไทยจะสามารถสามัคคีกันได้ไหม
อือฮึ
ระหว่างคุณทักษิณกับคุณเนวินเนี่ย จะสามัคคีกันได้ไหม จะ ร่วมเป็นร่วมตายกอดคอกันเป็นรัฐบาลต่อไปหรือ คุณเนวินจะ ตัดสินใจเปลี่ยนเกมทางการเมืองนั่นคือ จัดการ นายกรัฐมนตรีก็คือแพทองธาร ก็คือเอาแพทองธารออกซึ่งโอกาสที่ ภูมิใจไทย อนุทินจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็มีครั้งนี้เท่านั้นนะครับ การเลือกตั้งครั้งหน้านี่โอกาสที่อนุทินจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนี่ก็ยากยากกว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีโดยการเอาแพทองธาร
อืม
ออกจากตำแหน่งนายก
อืม
นี่คือที่เรามองกันทั่วไปแต่สิ่งที่มันลึกไปกว่านั้นที่ผมบอกว่ามันเป็นสัญญาณ
งั้น
ในการที่จะเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีนั่นคือแกนนำพรรคเพื่อไทยทุกคน ย้ำนะครับ แกนนำพรรคเพื่อไทยทุกคน พูดไปในทิศทางเดียวกันว่าตอนนี้ให้ยอมพรรคภูมิใจไทยไปก่อน
สัญญาณอย่างหนึ่งที่พี่ไทกรบอกก็คือว่าทางพรรคเพื่อไทยบอกว่าให้ยอมพรรคภูมิใจไทยไปก่อนมันคืออะไรอะครับ
ก็คือไม่ กดดันพรรคภูมิใจไทย ไม่ว่าจะเป็นกรณี หัวเลือกตั้งสว ที่สุดท้ายแล้วคณะกรรมการคดีพิเศษก็ไม่สามารถที่จะได้เสียงครบ15 เสียง จึงไม่สามารถที่จะเอาคดีอ้างยี่ ซ่องโจร แล้วก็เรื่ององค์กรอาชญากรรม ทำลายความมั่นคงภายในของกลุ่มเลือกตั้งสวเนี่ยเป็นคดีพิเศษได้ แต่ก็ให้ใช้ เงื่อนไขปกติของ อำนาจของ DSI ก็คือฟอกเงิน
ครับ
นี่ก็คือสัญญาณที่หนึ่งที่ ไม่กล้าแตกหักกับภูมิใจไทย สัญญาณที่สองก็คือไม่ทวงเอาตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาจากพรรคภูมิใจไทยคืนซึ่งตอนแรกมีการเจรจากันว่า ภูมิใจไทยต้องคืนกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงศึกษาธิการกลับมาให้เพื่อไทย และเพื่อไทยจะคืนกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงการท่องเที่ยวคืนไปให้กับภูมิใจไทย ตอนนี้ก็ยุติการเจรจาเรื่องนี้
อืม
แล้วเรื่องที่สาม ไม่กดดัน เรื่องที่ดิน สนามกอล์ฟของตระกูล ชาญวีรกูล ให้หยุดเรื่องไปเห็นไหมครับตอนนี้ก็หยุดแล้ว
ดูเงียบไปเลยเออ
ไม่มีการ เคลื่อนไหวเรื่องนี้ แล้วสิ่งที่เห็นชัดที่สุดก็คือการ แอบไปเจรจากัน4 คน ที่ บ้านจันทร์สองล่า ก็มีคุณทักษิณ มีนายกแพทองธารมีคุณอนุทินแล้วก็มีคุณเนวิน แต่สิ่งที่เรามองว่าไม่ราบรื่นก็เพราะว่า หลังการเจรจาไปเจรจากัน4 คนนะครับ
ครับ
เป็นการลับ แต่ มีใครมาบอกผู้สื่อข่าว ให้ผู้สื่อข่าวรู้ว่าวันที่2 มีนาคม มีการไปพบกันที่บ้านจันทร์สองล่าของคน4 คน ไม่ทักษิณเป็นคนบอกก็นายกแพทองธารเป็นคนบอกไม่นายกแพทองธารเป็นคนบอกก็คุณอนุทินหรือคุณเนวิน คุณอนุทินต้องวิ่งแจ้นมาที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อที่จะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้หลังจากที่มันมีกระแสข่าวแพร่ไปว่า4 คนนี้แอบไปพบกันที่บ้านจันทร์สองล่า นั่นหมายความว่าคนปล่อยข่าว ไม่ต้องการที่จะทำให้เรื่องนี้เป็นความลับ ปล่อยข่าวออกมาเพื่อให้สาธารณชนทั่วไปรับทราบและ คนที่ได้ประโยชน์ ในการปล่อยข่าวเรื่องนี้ก็คือฝ่ายของคุณเนวินกับคุณอนุทิน เพราะฝ่ายที่เสียก็คือฝ่ายของคุณทักษิณและนายก เนื่องจากคนที่ เสียรางวัดทางการเมืองนี่ก็คือฝั่งของคุณ ทักษิณกับคุณแพทองธาร หมายถึงว่าไปสยบยอมขอเจรจากับคุณอนุทินและคุณเนวิน นี่ไงครับการปล่อยข่าวครั้งนี้เนี่ยฝั่งของคุณทักษิณกับนายกแพทองธารเนี่ยเขาเรียกว่าเสียรางวัดทางการเมือง
อืม
แต่สัญญาณที่ มองเลย ให้เห็นชัดว่ามันไม่มีความราบรื่นในการเจรจาตกลงกัน ก็คือหนึ่ง
อะไรฮะ
แทนที่ คณะกรรมการคดีพิเศษ จะมอบเรื่อง หัวเลือกตั้งสวกลับคืนไปให้กกต.ทำแบบเบ็ดเสร็จเลยตามพระราชบัญญัติประกอบ รัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและการเลือกตั้งสว กลับไม่ทำอย่างนั้น แต่เป็นพฤติกรรมเหมือนกับเอามีดไปเสียบไว้ข้างหลังสวก่อน ก็คือเมื่อเอาเป็นคดีพิเศษไม่ได้ก็ คาคดีฟอกเงินไว้ก่อน อ้างยี่ฟอกเงิน
อืม
เพื่อที่จะใช้คดีนี้เรื่องนี้ ในการ กดดันหรือกำหนดให้สวทำตามที่ตนเองต้องการในขณะที่กำลังดำเนินคดีไป แล้วเรื่องที่สองมีการปล่อยข่าวออกมาจากกระทรวง ยุติธรรมหรือกรมสอบสวนคดีพิเศษ ว่าจะมีการไปดำเนินการออกหมายเรียก
เรียกใครฮะ
ผู้ช่วยสส ของพรรค ภูมิใจไทย จังหวัดอ่างทองเนื่องจากผู้ช่วยสสคนนี้ เป็นแกนนำในการจัดทำโผ เลือกสว ก็คือไอ้ตัวเลขหมายเลขนั้นหมายเลขนี้เขาปล่อยข่าวออกมานะครับว่าจะออกหมายเรียกเชิญผู้ช่วยดำเนินงานสสนี่เป็นตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
โอ้
สภาผู้แทนราษฎรต้องจ่ายเงินให้กับตำแหน่งนี้สสคนหนึ่งสามารถแต่งตั้งผู้ช่วยดำเนินงานสสได้5คน DSI จะออกหมายเรียก คนนั้นเขาบอกว่าชื่อว่าตอเต่า นายตอเต่าเนี่ยเป็นผู้ช่วยดำเนินงานสสของพรรคการเมืองสีน้ำเงิน
อืม
เป็นสสจังหวัดอ่างทองมาอย่างนั้นนะครับนี่คือปล่อยข่าวออกมาแต่ตอนนี้ยังไม่มีหมายเรียกนะครับแต่ปล่อยข่าวออกมากระจายกันเต็มไปหมด เราแสดงให้เห็นว่าตรงนี้เนี่ยการเจรจากันระหว่างทักษิณกับคุณเนวินเนี่ย มันเหมือนการไปพูดกัน แต่ ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ ทุกเงื่อนไข หรืออาจจะเป็นลักษณะว่าไปพบกัน เพื่อจากลาก็ได้ที่เราสังเกตนะครับแล้ว ไอ้ที่น่าสังเกตเพิ่มขึ้นมากกว่านั้นอีก ในเวลาเดียวกันที่ คณะกรรมการคดีพิเศษโดยภูมิธรรมและก็พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เอาคดีฟอกเงินไปเสียบไว้ข้างหลังสวกลุ่มสีน้ำเงินเนี่ยกลุ่มภูมิใจไทยนี่แหละกลุ่มเขากระดุงเนี่ย วันนั้นคุณทักษิณขออนุญาตเดินทางไปอินโดนีเซีย ศาลกลับไม่ให้
อืม
สัญญาณอย่างนี้ไม่เป็นสัญญาณบวกกับคุณทักษิณนะครับ ที่ไม่เป็นสัญญาณบวกเพราะหนึ่ง อำนาจของพรรคเพื่อไทยไม่สามารถที่จะไปควบคุมไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการระดับสูงที่เป็นกรรมการคดีพิเศษ ให้ได้คะแนนเพียงพอถึง15คะแนนได้ จึงไม่สามารถเอาคดีนี้เป็นคดีพิเศษได้งวนเลือกสวเนี่ยเพราะมันต้องใช้เสียง15เสียง
อืม
อำนาจของรัฐบาลเพื่อไทยไม่มีอำนาจในการบังคับ กรรมการคดีพิเศษ22คนให้เลือก หรือให้เห็นชอบได้เกิน15คน นี่อย่างที่หนึ่งก็คือ อำนาจไม่มีแล้ว เริ่มแสดงให้เห็นว่าเพื่อไทยตอนนี้ไม่มีอำนาจ
อืม
อย่างที่สองก็คือไปขออนุญาตศาลเพื่อเดินทางไปอินโดนีเซีย ก็ไม่ได้อีก ศาลไม่ให้ แล้วที่สามที่สะท้อนออกมา ล่าสุดก็คือท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทธา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้ทำหนังสือด่วนที่สุด ไปถึง
ว่า
ผู้นำฝ่ายค้านสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิให้ถอดชื่อ ทักษิณ ออกจากญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ล่าสุดเลยนะครับท่าน
ครับ
วันมูฮัมหมัดนอมัทาเนี่ย ทำหนังสือไปถึงหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านว่าให้ถอด ชื่อของทักษิณนั่นหมายความว่าทักษิณกลายเป็นจุดอ่อนกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกรณีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับทำให้รู้ว่าขณะนี้ ฝั่งพรรคเพื่อไทย กลัวเรื่องนี้ กลัวเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างมาก เพราะทุกคน
อืม
รู้ว่า ถ้ามีการอภิปรายไป แล้วคุณแพทองธารตอบไม่ได้มันก็คล้ายกับกรณี ท่านนายกบรรหาร ท่านถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านตอบไม่ได้ พรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นความหวังใหม่นำไทยหรือมวลชนก็ลุกขึ้นมาเรียกร้องให้ท่านนายกบรรหารลาออก แล้วมีสัญญาณที่ น่ากลัวมากขึ้นกว่านั้นอีกก็คือ ถ้าหากว่าวันที่ 11 มีนาคมที่จะถึงนี้ คณะรัฐมนตรี เห็นชอบให้เรื่อง การพนันถูกต้องตามกฎหมายพนันออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายผ่านคณะรัฐมนตรี มันจะเกิดเรื่องราวใหญ่โตขึ้นนั่นคือมันจะมีการจัดม็อบ ไล่รัฐบาลแพทองธารอย่างเต็มรูปแบบ แล้วทีนี้
อืม
ไม่ต้องบอกนะครับว่าจุดติดไม่ติดคือมันติดอยู่แล้วในประเด็นนี้ ถ้าเรื่องของพรบ การพนันและพนันออนไลน์เข้าสู่ คณะรัฐมนตรี และรัฐมนตรีอนุมัติให้ดำเนินการส่งให้สภาออกกฎหมายเนี่ยการไล่รัฐบาลจะเป็นไป ตามขบวนการเขาเรียกว่าเต็มรูปแบบเลยนี่ก็เป็นจุดที่ทำให้รัฐบาลอยู่ในสภาวะ มีแนวรบทั้งด้านในสภาและนอกสภา และถ้าหากว่า
ครับ
คณะรัฐมนตรีไม่อนุมัติที่จะให้มีการแก้กฎหมายให้การพนันและพนันออนไลน์ถูกกฎหมายนี่นั่นก็แสดงว่าพรรคร่วมรัฐบาลได้สัญญาณใหม่ ว่าไม่เอาการพนันถูกต้องตามกฎหมายไม่เอาบ่อนออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมาย นี่ก็คือสัญญาณเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี สัญญาณมันจะค่อยชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นและมันจะชัดที่สุด ก่อนวันลงมติ วันสุดท้ายของการอภิปรายแน่นอนครับ สัญญาณจะชัดว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนตอนนี้ทุกคนอยู่ในสภาพนิ่ง ถ้าพิธีกรลองจินตนาการดูนะครับในวันอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
จะสามารถถอดชื่อทักษิณออกไหมถึงถอดออกก็จะสามารถอภิปรายได้ว่านักโทษคนหนึ่งได้สิทธิประโยชน์มากกว่านักโทษคนอื่นก็อภิปรายได้นะครับก็ว่ากันไปได้จะประท้วงก็ประท้วงกันไป
อืม
แล้วคุณแพทองธารจะตอบได้ไหมซึ่งเราก็ทราบ อยู่แล้วว่า ไม่สามารถที่จะตอบได้ คือความสามารถในการอธิบาย ของคุณแพทองธารนี่ไม่มีเลยคือเรารู้อยู่แล้วว่าแกตอบไม่ได้ทุกคนในสภาก็รู้อยู่แล้วว่าแกตอบไม่ได้
อือฮึ ครับ
ดังนั้นภาพของคุณแพทองธารต่อสาธารณะจะย่ำแย่ลงจะตกต่ำลงจะย่ำแย่ลงจะตกต่ำลงกระแสตอนนี้ พิธีกรเห็นนะครับว่า โพลออกมา4 สำนักแล้วนะครับ ตัวเลขตรงกันหมด ประชาชนมากกว่า
อะฮะ
60% ไม่ ยอมรับไม่ให้ความเชื่อถือกับนายกรัฐมนตรี ไม่มีครั้งใดที่โพลจะตรงกันอย่างนี้นะครับ ยุคสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
บางโพลก็ พลเอกประยุทธ์ไม่ได้รับความนิยม บางโพลก็พลเอกประยุทธ์ได้รับความนิยมแต่นี่ทุกโพล นี่ด่าโพลซุปเปอร์โพล ดูสวนดุสิตโพลแล้วก็มีล่าสุดนี่ สถาบันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย 60% 62 64 66% แล้วแต่โพลนะครับไม่เชื่อมั่น แพทองธารชินวัตร
อื้อฮือ
นี่ขนาดยังไม่มีการอภิปรายนะครับ แต่ถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
แน่นอน คะแนนความไม่เชื่อมั่น จะต้องเพิ่มสูงขึ้นอีกอาจจะถึง 80% หรือ 90% ของ
อืม
ประชาชนที่มาแสดงความคิดเห็นว่าไม่เชื่อมั่นต่อนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารกระแสเปลี่ยนนายกมันก็ เป็นไปตามนั้น และในขณะเดียวกันที่กำลังมีการอภิปรายหากมีม็อบเต็มถนน
ครับ
ม็อบเต็มล้อมทำเนียบ
โอ้โฮ
เรียกร้องให้เลิกการพนันออนไลน์ เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีรับผิดชอบโดยการลาออก จะเกิดอะไรขึ้นครับ ม็อบอยู่รอบทำเนียบม็อบเคลื่อนจากทำเนียบไปที่สภาไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรหรอกไม่ได้เข้าไปในสภาหรอกแต่ไปเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารรับผิดชอบต่อเรื่องการเสนอกฎหมายที่พี่น้องประชาชนไม่เห็นด้วยเช่นเรื่องพนันออนไลน์ถูกกฎหมายการพนันถูกกฎหมายเรียกร้องให้นายกลาออก
อื้อฮือ
กระแสมันก็จะมุ่งไปสู่ทิศทางเดียวกันนั่นแหละครับก็คือลงมือ ปลดแพทองธารกลางสภา ปลดไม่ยากนะครับท่านพิธีกรปลดง่าย
โอ้โฮ นะ
พรรคภูมิใจไทย กับพรรครวมไทยสร้างชาติ สองพรรคนี้ ลงคะแนนแบบงดออกเสียง
อืม
ลงคะแนนแบบงดออกเสียงเสียงของคุณแพทองธารก็จะเหลือในสภาผู้แทนราษฎรเพียงแค่220กฎหมายเขาบัญญัติไว้อย่างนี้รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่า รัฐมนตรี หากถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ต้องได้คะแนน ไว้วางใจเกินกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่มีอยู่ในขณะนั้น วันนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ชุดนี้เหลืออยู่ 493 คน กึ่งหนึ่งก็คือ 247 คุณแพทองธารจะต้องได้คะแนนไว้วางใจเกินกว่า 247 ถ้าคุณแพทองธารได้ 246 คุณแพทองธารจะหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันที ดังนั้นการงดออกเสียงของพรรคภูมิใจไทย กับพรรครวมไทยสร้างชาติก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง ผมจินตนาการให้ท่านทั้งหลายและก็ท่านพิธีกรเนี่ยคิดตามนะครับ
อืม
วันนั้นเนี่ย
ว่า
วันอภิปรายวันแรกวันอภิปรายวันแรกจบ คนก็จะสำรวจความคิดเห็นว่าเชื่อมั่นในนายกไหมนายกตอบตรงไหมนายกตอบถูกใจไหม คือคะแนนมันก็ต้องพุ่งไปว่าคนไม่เชื่อมั่นนี่ครับก็รู้อยู่แล้วว่าเธอตอบไม่ได้คุณแพทองธารเนี่ยท่านตอบไม่ได้ท่านอธิบายอะไรไม่ได้หรอกท่านก็จะนกแก้วนกขุนทองไปตามโพที่เขาส่งมาให้แล้วท่านก็มาอ่าน
อืม
iPad นั่นละ
วันแรกอภิปรายแล้วคนก็ความไม่เชื่อมั่นอุ๊งอิ๊งก็พุ่งสูงไปอีกแล้ววันที่2ล่ะครับพี่
ขนาดวันแรกยังพุ่งสูงขนาดนั้นนะวันที่สองจะพุ่งสูงขนาดไหน คือเราต้องมองภาพนี้ให้ออกแล้วจะรู้ว่า พรรค ร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาก็ไม่มีใครพร้อมที่จะไปตายพร้อมกับพรรคเพื่อไทยนะครับ
อือฮึ
คืออุ๊งอิ๊งถ้าคุณแพทองธารเนี่ย มีกระแสความไม่เชื่อมั่นสูงถึง 80-90% เนี่ย ท่านพิธีกร คิดว่าจะมีพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหน เขายอมไปตายกับคุณอุ๊งอิ๊ง
ไม่อะครับคงหนีแล้วล่ะครับแค่70ก็หนีแล้วล่ะครับไม่ต้องถึง80อะครับ
ครับเนี่ย พรรคภูมิใจไทยเขาก็รู้ทุกคนรู้สถานการณ์นี้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะไปรู้แล้วมาพูดให้ท่านพิธีกรฟังไม่ใช่นะครับพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทย
อือฮึ ครับ
รวมไทยสร้างชาติ พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยซึ่งชาติไทยพัฒนาเนี่ยเขามีประสบการณ์โดยตรงเลยในกรณีคุณพ่อของคุณวราวุฒิท่านนายกบรรหารเนี่ย
ครับ ครับ อือ
ตอนแรกนี่ไม่มีอะไรนะครับตอนแรกพรรคความหวังใหม่พรรคนำไทยพรรคมวลชน ก็สนับสนุนท่านบรรหารเหมือนท่านอนุทินพูดตอนนี้ล่ะ เหมือนกับ
อืม
เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ คุณเดชอิศขาวทองพูดนี่แหละ
<unintelligible>
ก
อือ็ฮึ
เหมือนกับพรรคกล้าธรรมพูดนี่แหละว่าพร้อมที่จะสนับสนุนนายกรัฐมนตรีสมัยก่อนนี่พูดขนาดว่าเราเนี่ย ต้องสนับสนุนท่านบรรหารท่านบรรหารมาจากสุพรรณเราก็ต้องเลือดสุพรรณมาด้วยกันตายด้วยกันไปด้วยกัน แต่พออภิปรายเสร็จเนี่ยกระแสความไม่พอใจของพี่น้องประชาชนกระแสความไม่เชื่อมั่นของประชาชนมันพุ่งสูงขึ้นเนี่ย ท่านพิธีกรก็ลองคิดดูว่าพรรคฝ่ายค้านเขาทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมแล้วถ้ารัฐบาลไปอุ้ม คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะพรรคภูมิใจไทยสนับสนุนคนที่พี่น้องประชาชนไม่เชื่อมั่น 70-80% พรรครวมไทยสร้างชาติไปสนับสนุนคนที่ประชาชนไม่เชื่อมั่น 70-80% หรือพรรคอื่นๆนี่ ภาพของภูมิใจไทย ภาพของรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์หรืออะไรพวกนี้จะเป็นยังไงในสายตาประชาชน มันก็เท่ากับกอดกันตายนะเพราะนั้น
อืม
ก็ต้องตั้งคำถามว่า จะมีพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใดยอมตายพร้อมกับแพทองธารยอมล่มสลายไปพร้อมกับพรรคเพื่อไทย เรื่องนี้มันมีคำตอบอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าขณะนี้นี่ เขายังไม่ดำเนินการกันเพียงแค่นั้นเพราะมันยังไม่ถึงเวลา
อืม
เวลามันจะถึงนู่นแหละครับวันที่24สถานการณ์ก็จะเปลี่ยนให้ท่านพิธีกรและก็ท่านผู้ฟังคิดตามผมนะครับวันนั้นถ้าหากรัฐบาลครม.อนุมัติให้การพนันถูกต้องตามกฎหมายม็อบมันจะเต็มทำเนียบ ม็อบมันจะล้อมทำเนียบเต็มทำเนียบอยู่ตอนนี้เขาไปจ่ออยู่แล้วที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์กองหน้าไปแล้ว รอเฉพาะว่าครม.อนุมัติการพนันถูกต้องตามกฎหมายเมื่อไหร่แค่นั้นแหละครับม็อบเขาก็จะเคลื่อนเข้าไปล้อมทำเนียบแล้วก็จะมีการโจมตีเรียกร้อง ให้รัฐบาลลาออกทุกวันต้องรับผิดชอบด้วยการลาออก นี่ยังไม่ถึงวันอภิปรายนะพอถึงวันอภิปรายม็อบเขาก็อาจจะเคลื่อนจากทำเนียบรัฐบาลมาเรียกร้องอยู่ที่สภา ให้สส ไม่ไว้วางใจแพทองธารเพื่อจะล้มรัฐบาลกระแสก็จะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆประกอบกับการตอบคำถามของนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ตอบออกมาแต่ละคำตอบออกมาแต่ละประโยค มีแต่เรื่องลบทั้งนั้นมีแต่สถานการณ์ลบทั้งนั้นและบุคลิกของคุณแพทองธารแกไม่เหมือนคุณยิ่งลักษณ์ แกไม่ใช่เป็นคนที่แสดงบทนางเอกไม่ได้แสดงเป็นบทนางเอกผู้อ่อนแอและถูกคนอื่นทำร้ายนี่แกสู้แกเหมือนนางร้ายในละครไทยแกเหมือนนางอิจฉาเห็นไหมฉันจะทำตัวของฉันอย่างนี้ล่ะฉันจะแต่งตัวของฉันอย่างนี้ล่ะเห็นไหมนี่ไงครับบุคลิกมันต่างกันไง มันยิ่งจะทำให้อารมณ์ของพี่น้องประชาชนเป็นไปทางลบต่อตัวนายกรัฐมนตรีมากยิ่งขึ้น ก็คิดถึงภาพนี้ก็แล้วกันพรรคร่วมรัฐบาลอุ้มไม่ไหวหรอก ผมดูแล้วอุ้มไม่ไหวแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
ครับ
เราเห็นสัญญาณนะครับแล้วถ้าหากว่าก่อนวันอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ คณะแพทยสภา ออกผลสรุปมา ว่า นักโทษทักษิณชินวัตรที่กรมราชทัณฑ์บอกว่า ป่วยอาการวิกฤต เคลื่อนย้ายออกจากโรงพยาบาล ไม่ได้ ถ้าเคลื่อนย้ายมีโอกาสเสียชีวิต ทุกเวลา ถ้าเกิดแพทยสภาบอกว่าไม่ได้เป็นป่วยวิกฤตเป็นป่วยที่เป็นป่วยปลอม กระแสยิ่งจะถาถมเข้าไปอีกไม่มีที่อยู่ครับอยู่ไม่ได้หรอก
ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับต้องบอกว่าแซ่บมากเลยนะครับขอบคุณคุณไทกรนะครับที่มาคุยกันวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่ามันต้องลุ้นอีกหลายช็อตช็อตแรกก็คือวันที่11นี้ว่าครม.จะอนุมัติ คาสิโนหรือเปล่าถ้าอนุมัติบอกเลยว่าม็อบมาเต็มแล้วยิ่งไปผนวกกับวันที่27 28ที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายก โอ้ไม่อยากจะพูดเลยว่ามันคือสัญญาณการเปลี่ยนตัวท่านนายกมาแน่ๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไทกรพรสุวรรณนะครับและต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการถามได้จัญทางช่อง YouTube รวมหัวทีวีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เรานะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ